ถ้ายืนจะยืนข้างหลัง
ได้มันสดชื่นได้ไหมอ่ะ
หล่อหล่อวันนี้หล่อ
ยืนข้างหลังได้
ทำให้สดชื่นได้ไหม
ถ้ายืน
การเพราะว่าตรงกล้องมันจะแบบได้ป่ะครับเนี่ย
อ๋อได้เลยค่ะ
ขยับ
เข็นทางหลบไปเลย ไอออฟเข็นฉากหลบซ้ายเข้าไปหน่อยให้มันพื้นที่กว้างนิดนึง เออ
พิธีกรขาวทั้งคู่เลย
ไม่ใส่เกงเหลืองเหรอ ไม่ใส่
เกงเหลืองอ่ะ
ถ้าการยืนตรงนี้จะไม่ค่อยต่าง
เป็นสีแดงเลย
อะไรนะ
ถ้ายืนตรงนี้ไม่ค่อยต่าง
จริงอ่ะ
แต่ถ้าขยับมากเดี๋ยวตกไฟ
ตรงนี้นะ
แรงเลยอ่ะ
มีดวงพิเศษให้ผมไหม
ถอยหลังนั่นเลย
ตรงนี้ใสแล้วใส
ครับผมนั่งได้ครับผมครับ
แต่ว่าจะนั่ง
รอประตูใหม่ให้เต้นได้เต็มที่
รอประตูใหม่เมื่อไหร่กัน น้องไม่เต้น
เข้าเบรกมาปุ๊บเพลงขึ้นเลย
แบบนี้นะ
เข้าเบรกมาแล้วเพลงขึ้นเลยใช่ไหม
แต่เดี๋ยวมีสปอร์ต2ตัว เดี๋ยวพี่ให้คิว
เอาเพลงนี้ด้วยนะ
กี่นาที
เยอะไหม
นาทีครึ่ง
เฮ้ยตอนไหนเนี่ย
วันนี้แฟนคลับเอาเสียงมาปะคะ
เอามา
อย่าลืมใช้เสียงนะ
บอก รอบอกให้บอก อย่าขยับ
อันนั้นขวาอันนั้นขวา อย่าถอยมาเจอเส้นขาว
เก็บเสียงมือถือด้วยนะคะ
ชิมได้แบบ
ปิดเถอะ
อะไร
กล้องเสียงดังมากเลยมากอ่ะ กล้องเสียงดังมากเลยมาก
ใช่แต่รุ่นไหนไม่รู้ รหัส30เองมึง30 วิเข้ารายการ20 30 8 6 5 4 3 2คิว2ตัวนะสปอร์ต2ตัว เรื่องเล่า
ละครเวทีเรื่องเล่าถึงเจ้าผีขายบัตรแล้ววันนี้ เลขาที่ดีที่สุดของเรา AIS 3G
2
ฉันรู้ ว่ามันผิด กับความคิด ที่มันมากเกินตัวที่มี เธออยู่สูงดังดวงดาว คนธรรมดา อย่างฉันก็ทำได้แค่มอง แต่เธอรู้ไหม ว่าทุกครั้งที่เราได้อยู่ใกล้ชิดกันมันทำให้ใจฉันสั่น แต่ก็ไม่รู้จะพูดคำนั้นได้อย่างไร ว่าฉันนั้นรักเธอ ถึงเธออาจเป็นเพียงฝันแต่ฉันก็ยังแอบหวังให้มันเป็นจริงแต่สุดท้ายจะเป็นยังไงดาวดวงนั้นจะไกลเพียงใด ก็จะขอเธอมาเพียงเก็บเอาไว้ ในใจฉัน เอาเสียงกรี๊ดหน่อยครับ การเดินทาง หากทำให้เราต้องไกล ก็ไม่เสียใจ ที่ครั้งหนึ่งเราได้พบกัน แต่เธอรู้ไหม ว่าทุกครั้งที่เราได้อยู่ใกล้ชิดกันมันทำให้ใจ ฉันสั่น แต่ก็ไม่รู้จะพูดคำนั้นได้อย่างไร ว่าฉันนั้นรักเธอ ถึงเธออาจเป็นเพียงฝันแต่ฉันก็ยังแอบหวังให้มันเป็นจริงแต่สุดท้ายจะเป็นยังไงดาวดวงนั้นจะไกลเพียงใด ก็จะขอเธอมาเพียงเก็บเอาไว้ บนโลกนี้จะมีดวงดาวกี่ร้อยล้านดวงแต่ว่าฉันจะขอมา พิมพ์ไว้ในหัวใจ คนหนึ่งกับเธอผู้เดียวคนนี้ตลอดไป ก็ฉันนั้นรักเธอ ถึงเธอทุกวันเป็นเพียงฝันแต่ฉันก็ยังแอบหวังให้มันเป็นจริงแต่สุดท้ายจะเป็นยังไงดาวดวงนั้นจะไกลเพียงใด ก็จะขอเธอมาพิมพ์เก็บเอาไว้ ว่าฉันนั้นรักเธอ ฉันนั้นรักเธออาจเป็นเพียงฝัน เป็นแค่เพียงฝันแต่สุดท้ายจะเป็นยังไงดาวดวงนั้นจะไกลเพียงใดสุดท้ายจะเป็นยังไงดาวดวงนั้นจะไกลเพียงใด ก็จะขอเธอมาเพียงเก็บเอาไว้ ในใจฉัน
ขอต้อนรับกันนภัสอินใจเอื้อค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมนะฮะโอ้โห
โอ้โห แฟนคลับแน่นทุกครั้งนะคะที่มาวันนี้มาพร้อมกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดที่มีชื่อว่า
ครับ อืม
พิมพ์ไว้ในใจ
พิมพ์ไว้ในใจ
ตอบดังร้องได้เสียงดังน่าปลื้มใจเป็นอย่างมากนะคะนอกจากกรี๊ดดังแล้วยังร้องกันดังมากๆด้วย
อืม ครับ อ่า
ครับผม
อ่ะก่อนที่จะถามถึงซิงเกิลนี้ต้องถามเหมือนแขกรับเชิญก่อนหน้านี้ของเราน้องพินต้ามาเราก็ถามคำถามเดียวกัน
นะ ครับ
ละครเวทีสี่แผ่นดิน The Musical ปิดฉากไป100
อืม
รอบรู้สึก
ครับผม
อืม
ยังไงบ้างคะ
รู้สึกดีใจมากครับแล้วก็รู้สึกภูมิใจมากเพราะเป็นละครเวทีเรื่องแรกของกันด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ ดีใจที่หลายๆคนคนไทยทุกคนไปดูแล้วก็บอกปากต่อปากว่าละครเวทีเรื่องนี้ดียังไงให้คุณค่าอะไรกับคนไทยบ้างนะครับผมทำให้แบบว่าเสียงแบบว่าปากต่อปากกันแล้วก็เพิ่มรอบมากขึ้นทุกๆครั้งนะครับผมก็ขอบคุณแฟนๆที่ติดตามละครเวทีเรื่องนี้ด้วยนะครับ
ครับ อืม
ต้องถามกันว่าคุณเปรมให้อะไรกับกันบ้าง ตัวละครคุณเปรม
คุณเปรม ครับให้อะไรกับกันบ้างนะครับผมให้หลายอย่างมากครับให้ในเรื่องของ แนวคิดที่มีความเป็นผู้ใหญ่ที่สอนแม่พลอยในเรื่องของการดำเนินชีวิตต่างๆว่าทุกๆวันเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปเสมอ
อืม
ครับผมเพราะฉะนั้นให้มองโลกว่าไม่ว่าเวลาจะผันเปลี่ยนไปแค่ไหนเนี่ยทุกวันมันก็สวยงามอย่างที่มันเป็นนั่นแหละนะครับผมก็เป็นข้อคิดดีๆจาก
อืม
คุณเปรมนะครับ
ครับแล้วการเล่นไป100
ค่ะ
รอบนี่เป็นไงครับติดใจไหมฮะละครเวที
ติดใจครับติดใจครับสนุกมากแล้วก็หลายๆคนที่ชอบกันเต้นมาก
<laughs> ครับ อ่า
ใช่
<laughs> มีฉากเต้นด้วย
ถูกแล้วก็เต้นเต้นเต็มเหมือนกันนะ
นะครับ
น่ะ
โอ้โห
เต้นเต็มมากเลยนะ
นะฮะไม่ธรรมดาจริงๆเล่นไป100
เต็มครับเต็มครับ
รอบแล้วนะครับเรื่องนี้มี
ครับ
plan จะเล่นเรื่องต่อไปอีกไหมครับอืม
ตอนนี้ยังไม่มีครับผมครับผมไม่มีก็
ครับ
รอรู้แล้วกันว่าจะมีหรือเปล่า
แต่ว่าก็ยังมีตอนนี้
เออแต่อยากเล่นอืม
อยากเล่นมากอยากเล่นมากครับผม
แน่นอนเนาะ
นะงั้นก็คงได้ดูแหละนะเออ เดี๋ยวรอติดตาม
คงได้ดูแน่นอนนี่แฟนคลับเก็บตังค์ซื้อบัตรกันแล้วนะบางคนนี่ไม่ได้ดูรอบเดียว
ครับนะฮะ
ไม่มีตังค์แล้ว
มีใครดูเกินรอบเดียวบ้างแล้ว
อ่ะมีใครดู100 รอบบ้างครับ
มีใครเกิน
ผมว่าต้องขายบ้านนะครับ
<laughs> ไปเหมือนกัน
15 รอบมีบางคนดูถึง15 รอบก็มีนะ
15 รอบ
อ่า
20 รอบ
มีใครให้มากกว่านี้ไหมฮะ
อันนี้เราไม่ได้ประมูล
คือ 20รอบเนี่ยเพราะว่าจองรอบสุดท้ายไว้ครับแล้วก็เลื่อน20
อ๋อ
อ๋อ
ครั้ง
โอเค ถือว่าได้รับการตอบรับดีนะคะนอกจากละครเวทีการตอบรับกับการเล่นละครเวทีครั้งแรกของกันก็ถือว่า
อืม
เต็มร้อยมากๆนะคะสำหรับแฟนคลับนะคะก่อนที่จะไป
ครับผม
อืม
ถึงซิงเกิลใหม่นะคะเราขอย้อนถามถึงซิงเกิลที่ผ่านมาก่อน
ครับ
ครับ
ออกมาช่วงวาเลนไทน์พอดี Bad Valentine แล้วก็
โอ้แซดเลย
สวนกระแสครับ
ครับ
ขึ้นอันดับหนึ่งทั่วประเทศกันรู้สึกไงบ้างกับซิงเกิลนี้
โอ้ดีใจมากครับเพราะว่าคือจะบอกว่าเราไม่ได้ตั้งใจที่จะแบบคือไม่ค่อยมีเวลาโปรโมทเพลงนี้มาก
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าอยู่แต่ในโรงละครฮะแล้วก็เป็นคุณเปรมแล้วก็
อ๋อใช่
อื
พอเพลงนี้ออกไปเนี่ยคือเป็นเพลงที่สวนกระแส
ม ครับ
คนอื่นเขามีความสุขกันฮะแต่
ค่ะ
อ่า
ว่าเราแต่งให้กับคนที่โสด
คือเศร้าเออ
คนเศร้าอยู่
แล้วเราอ่ะเป็นเหมือนในเพลงหรือเปล่า
เออช่วงนั้นเป็นไง
ผมไม่แบดครับผมไม่แบด
อ๋อไม่แบดไม่แบ
อ่า
ด
มีแฟนคลับน่ารักขนาดนี้จะแบดได้ไง ก็คือจะบอกว่าดีใจที่มีคนโสดเยอะ
เออ
แล้วก็เหมือนกับว่าคนที่เขามีความสุขกันเนี่ยนะครับผมเขาออกไปข้างนอกกัน
ครับ
ค่ะ
ก็ไปเที่ยวกัน
แต่ว่าเพลงนี้เนี่ยเป็นเพื่อนคนของคนที่ยังไม่มีคู่
ครับ
ดู YouTube อยู่บ้านกดดูอย่างเดียวเลยครับผม
ซ้ำไปซ้ำมา repeat ได้
นั่งร้องไห้อยู่หน้าคอมพิวเตอร์ฮะ
ครับผม
พอขึ้นอันดับหนึ่งปุ๊บรู้เลยโอ้โหโสดกัน
เออ
โสดกันเพียบ
เพียบโสดกันเพียบนะคะ
นะฮะ
แล้วฟังได้ทุกปีนะครับผมไม่ให้ปีนี้ปีเดียวนะฮะ
อ่า
วาเลนไทน์ปีหน้า
ปีหน้ามาอีกคุ้มฮะ
ปีหน้าเดือนกุมภา
ครับผม
ไม่ต้องแต่งใหม่นะคะ
เออ โอเคอันนั้นเป็นซิงเกิลที่แล้วคราวนี้มาล่าสุดเลยนะครับเมื่อกี้เพิ่งร้องให้ฟังกันสดๆไปพิมพ์ไว้ในใจครับได้ข่าวว่าเพลงนี้แต่งเนื้อเองด้วย
ค่ะ
ใช่ครับเป็นคน
ค่ะ
ที่มาเป็นไงฮะ
ก็คือจะบอกว่าเป็นคนชอบเล่นกีตาร์ชอบฟังเพลงอยู่แล้วนะครับแล้วก็ก่อนนี้เคยแต่งไว้บ้างเหมือนกันแต่ว่าไม่
อืม
เราคิดว่ามันไม่เด็ดเท่าเพลงนี้ฮะ
อืม
เราก็เลยพอเราแต่งปุ๊บเนี่ยเราชอบมากเพลงนี้ทั้งเนื้อหาทั้งทำนองมันลงตัวก็เลยมาเสนอผู้ใหญ่
ครับ ครับ
แล้วก็ได้มีโอกาสทำเป็นซิงเกิลก็ดีใจมากๆครับผม
คือก่อนอื่นต้องบอกกันว่าหลายๆคนถามว่าแต่งได้ดีขนาดนี้อินหรือเปล่าต้องการจะบอกอะไรใครเป็นส่วนไหม
เออ
อินหรือเปล่าอินดีครับ
อ๋อ
เออ
ก็คือเราแต่งเพลงเราก็ต้องมีจินตนาการมีแรงบันดาลใจในการแต่งเพลงอยู่แล้วนะครับผมก็คือเรื่องนี้เนี่ยคือเราเปรียบผู้หญิงเป็นดวงดาว
ครับ อ่า
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เป็นมุมที่แบบว่ากันเชื่อว่ามุมเป็นมุมของหลายๆคนเหมือนกันที่อาจจะเคยแบบเห็นคนสวยๆ
อยู่ไกลเกิน
อืม
มากๆน่ารักมากๆอย่างเช่นพิธีกรเป็นต้นอะไรอย่างเงี้ย
เอื้อมอะไรแบบนี้ โอ้ย
ครับผม
ฝันดีละโอเค
เขาชวนเป็นพิธีชวนเป็นพิธี
ค่ะไม่ต้องทำทำนายความฝันขนาดนั้นก็ได้
ครับผมก็เป็นอารมณ์แบบแอบจีบแอบชอบแต่ว่าไม่กล้าเข้าไปจีบถึงแม้ว่าจะไม่ได้ดวงดาวดวงนั้นมาครอบครองเนี่ยแต่ขอแค่พิมพ์ไว้ในใจก็พอแล้ว
ครับ อืม อืม ครับ โอ้โห
ชื่อแอนตี้นะคะสะกดก็คือสระเอสระแอ
ให้พิมพ์ไว้เลยใช่ไหมเออ
ไม่เลยครับ
อันนี้เป็นประสบการณ์ตรงเลยไหมฮะหรือว่ายังไม่มี
ประสบการณ์ตรงครับ
ตรงเลยเจอมาแล้ว
คือ เจอเยอะครับผมเจอเยอะ
ครับ
ครับผม
ก็เลยพิมพ์ไว้เยอะเลย
อ้าว พิมพ์ไว้พอก็ได้นะ
เออ
ถามถึง MV นี้บ้างดีกว่าค่ะถ่ายไปแล้วคันนี้เล่น
ครับ
ถ่ายแล้วครับ
MV เป็นนางเอกมิวสิกวิดีโอ
อืม
เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในดวงดาวที่ผมแต่งเลยก็ว่าได้
ให้ โอ้โห
ครับ
นะครับก็คือพี่ซีครับผม
ใครคะ ยิปซ
อ่า
ี สาวคนนี้ขาวมากจัดไฟยากไหมคะ
จัดไป
แซว
แต่ไฟยากครับแต่ไฟยากนิดนึงเพราะว่าค่อนข้างจะ
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรตรงข้ามกันนิดนึงนะครับแต่ว่าก็ใช้ reflex ก็ช่วยได้
ครับ
แต่ว่าเนื้อหาล่ะคะเนื้อหาใน
เนื้อหาจะเป็นเหมือนอารมณ์ประมาณ miracle ครับจะเป็นความแบบว่าจินตนาการของผู้ชายที่แบบแอบจินตนาการว่าเราหยุดเวลาได้แล้วก็ได้มีโอกาสไปอยู่ใกล้ๆคนที่เราแอบชอบแล้วก็ไปบอกรักผ่านบทเพลงของเราอะไรอย่างนี้ครับ
ได้ดูหรือยังคะ MV เพลงนี้
MV เพลงนี้ได้ดูบ้างแล้ว
ดูแล้ว
ยัง
ตัวเต็มๆเนี่ยนะครับผมที่มีการแก้ไขอยู่เนี่ยจะ on air จริงๆวันที่4
ก็ติดตาม
ทำไมได้ดูกันแล้วอ่ะ
คือจะมี
ช่องแอคช่องแอค
อ๋อเหรอ
มี on air ทางเคเบิลบ้าง
ไม่ได้ดูเลย
ตอนนี้ยัง
เต็มวันที่4อีก2วันเท่านั้นก็จะได้ดูแล้วนะคะ
แบบเต็มๆนะครับแล้วก็แฟนๆติดตามได้ครับทาง Acts Channel ของเราด้วยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้มาถามเรื่องนี้ดีกว่าครับว่าตอนนี้ก็มี MV ออกมาแล้วใช่ไหมครับแล้วเดี๋ยวอัลบั้มใหม่
อัลบั้มใหม่ครับผมก็รอดูกระแสตอบรับจากซิงเกิลก่อนๆหลังจากที่
ตอบรับกันเยอะ
Black Valentine ออกไปแล้วนะครับอยากให้มีอัลบั้มต้องช่วยกันพิมพ์ไว้ในใจด้วย
ครับผม
พิมพ์ชื่อกันแล้วก็กดดาวน์โหลดได้ที่ไหนบ้างคะ
ครับผมดาวน์โหลดได้ที่ดอกจัน
1 2 3 2 3 1 0
อีกทีนะครับผมดอกจัน1 2 3
2 3 1 0
ครับผมนะครับผม
เอาเป็นว่าพิมพ์ไว้ในโทรศัพท์แล้วก็กดออกไปเลือกเพลงเลยนะ
นะครับเดี๋ยวให้การฝากซิงเกิลนี้ดีกว่าครับ
ครับผมก็ขอฝากซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับผมกับ พิมพ์ไว้ในใจครับเป็นเพลงที่กันแต่งเองทั้งเนื้อร้องทำนองนะครับผมแล้วก็ จะบอกว่า เหมาะกับคนที่แอบรักนะครับผมใครสักคนหนึ่งที่ เขาน่ารักมากๆแล้วก็สูงส่งมากๆครับผมเพลงนี้สามารถใช้ได้เลยนะครับผมพิมพ์ไว้ในใจครับสามารถดาวน์โหลดได้ที่ดอกจัน1 2 3
2 3 1 0
นะครับกดโทรออกมาพิมพ์ไว้ในใจ
ถูกต้องค่ะถามถึงผลงานละครกันบ้างดีกว่าตอนนี้มีผลงานการแสดงก็คือซิทคอมเรื่อง
ลูกพี่ลูกน้องครับ
ได้ชมกันแล้วด้วยใช่ไหมคะ
ยังครับ
ยัง
ถ่ายทำไปแล้ว
ถ่ายทำไปแล้วถ่ายทำไปแล้ว จะออกอากาศเมื่อไหร่คะ
12 พฤษภา
ครับนี่รู้หมดเลยนะเนี่ย
12 พฤษภาคมนี้นะครับ
ครับ
ทางวอร์นายทีวีนะครับก็เวลาประมาณ6 โมงเย็นเป็นต้นไปทุกวันเสาร์นะครับ
ทุกวันเสาร์ครับติดตามได้
เล่นกับพี่โตโน่ด้วย
นะฮะแฟนคลับนะฮะเตรียมตัวดูได้เลยนะเต็มๆนะ
ใช่ค่ะก็ติดตามผลงานของกันนะคะดาวน์โหลดเพลงด้วยแล้วก็ติดตามซิทคอมด้วยนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณกันมากๆที่มาร่วมพูดคุยกับเรารวมถึงมาร้องเพลงเพราะๆซิงเกิลใหม่ล่าสุดให้เราฟังนะคะขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับกันครับขอบคุณนะแล้วก็วันนี้ครับหมดเวลาของเรา3คนแล้วนะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ไม่มีคำถามเลยอ่ะ เก๋พูดมาก
เป็นเพียงฝันแต่ฉันก็ยังแอบหวังให้มันเป็นจริงแต่สุดท้ายจะเป็นยังไงดาวดวงนั้นจะไกลเพียงใด
ไม่เพี้ยนไม่เพี้ยน
ขอเธอมาพิมพ์เก็บเอาไว้
ร้องเพลงกันเลยปะเนี่ย
บนโลกนี้จะมีดวงดาวกี่ร้อยล้านดวง
ไม่เสียงไม่หน่อยอ่ะ
รายการ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่ทุกคนครับ
ขึ้นค่ะเดี๋ยวลงไปข้างล่างก่อนนะเดี๋ยวใกล้ๆขึ้นมาใหม่
เดี๋ยว6:30ค่อยขึ้นมาใหม่กัน